นึ่ง ขาด้านหลังครับ สอง นะสาม ขึ้น สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ขึ้น เก้า นะ10นะ11ขึ้น12 13 14 15สลับครับ เริ่มขึ้นหนึ่ง ขาด้านหลังครับ สอง ขึ้นอีกสาม สี่ ห้าขึ้น หก เจ็ด แปด เก้า 10 11ขึ้น12 13 14 15สลับ